สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรมมารายงานตัวครับผม ก็ผ่านกันไปแบบสดๆร้อนๆนะครับ กับเหตุการณ์ดาวมฤตยูย้ายราศีนะครับ เรามาดูกันครับว่าครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายราศีไปแล้วเนี่ยจะส่งผลอะไรกับลัคนาราศีเกิดของท่านบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก็อยากจะขอกำลังใจนะ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะทำการเจาะลึกดวงชะตาลัคนาราศีกุมภ์ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม 2565 นะครับ เราเริ่มนับกันตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับผมสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับ ว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ จนถึง 15 มีนาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ แล้วก็ย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกัน เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ถือว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะในชั่วโมงนี้นะครับ แม้แต่ตัวท่านเองครับ ก็จะมีแรงผลักดัน มีแรงบันดาลใจ มีแรงกระตือรือร้นที่จะไขว่คว้าโอกาสดีๆ ในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างมากนะครับ เรียกว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่กลัวล่ะนะ ฉันเกิดมาลุยเต็มที่นะครับเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าจากช่วงปีที่ผ่านมานะ ปี 63-64 เนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ ในเรื่องของการงานน่ะ ถือว่าเหนื่อยและไม่มีทิศทางไปในทางที่ดีเลยนะ หลงผิดก็หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในชั่วโมงนี้ครับ ตัวท่านเองเนี่ยก็จะรู้ตัวและเห็นด้วยตัวเองแล้วแหละว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมันมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมากแค่ไหนนะ ตัวท่านได้ลุยกับตัวงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถก็จะทำให้กับพบเจอโอกาสดีๆนั่นเองนะครับ และในขณะเดียวกันครับ ตัวท่านน่ะก็จะมีเหตุได้รับการสนับสนุนจากสังคมที่อยู่รอบด้านของท่านเป็นอย่างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมจากพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับ สังคมจากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ สังคมจากคนในครอบครัวของท่านนะครับ หรือแม้กระทั่งสังคมบนโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ตามนะ ต่างให้ความสนใจในตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับ และพร้อมที่จะมอบโอกาสดีๆนะ หรือจะชักชวนตัวท่านไปร่วมงาน หรือไปทำการซื้อขาย หรือจะมาเป็น backup เป็นแรงสนับสนุนวิ่งเต้นต่างๆ ในเรื่องของหน้าที่การงานให้ตัวท่านเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ครับเป็นเหตุผลที่มาจากดาวอังคารครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ หรือเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนสหชะหรือภพเรือนสังคมนะครับ และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึง คำว่าเจ้าเรือนสหัชชะครับ ก็คือเจ้าเรือนสังคมนะ สังคมต่างๆที่ท่านคลุกคลีสนิทสนมด้วยเนี่ย ก็จะทำการสนับสนุนช่วยเหลือตัวท่านไปกันแบบยาวๆไกลๆกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะคำว่าเกษตราธิบดีนะ ก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับ ดาวอังคารเนี่ยก็ยังโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวราหู ดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวนะครับ ดาวราหูกับดาวอังคารเนี่ยก็ไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนสหัชชะ และที่โดดเด่นไปกว่านั้นครับ ดาวราหูก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคด้วยนะ โอกาสที่ท่านจะได้รับสิ่งดีๆจากสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นโอกาสที่ดีนะ ไม่ได้เป็นโอกาสปลอมๆเหมือนปี 63-64 ที่ผ่านมานะครับ จะส่งผลทำให้ตัวท่านครับ หยิบจับอะไรก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะครับผม และเมื่อดาวอังคารครับ โคจรมาพบกับดาวราหูเนี่ย คู่นี้เขาเป็นคู่ธาตุลมที่มีพลังมหาศาลเป็นอย่างมากนะครับ จะส่งเสริมทำให้ตัวท่านครับ มีแรงผลักดัน มี inspiration มีความกระตือรือร้น ไม่กลัวที่จะเหน็ดเหนื่อย ไม่กลัวที่จะเสียโอกาสใดๆทั้งสิ้น พร้อมที่จะลุยนะไฟกันเต็มที่เลย พร้อมที่จะบุกและพร้อมที่จะโกยทรัพย์อย่างมหาศาลณชั่วโมงนี้ได้เป็นอย่างมากนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่หมายถึงสมาชิกในครัวเรือน รวมไปถึงดาวศุกร์เองครับ ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอีกด้วย สุภะในที่นี้ก็จะหมายถึงเรื่องของความสุข ความสงบสุข และก็จะหมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่นะ และสุภะก็ยังหมายถึงเรื่องของทางไกลอย่างการเดินทางอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี้ครับ ดาวศุกร์จะได้ตำแหน่งทำหน้าที่โยกกับดาวอังคารและดาวราหูไปในตัว จะส่งเสริมทำให้ตัวท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ฮอตมากแรงมาก ตัวท่านจะได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ จากผู้เฒ่าผู้แก่ จากผู้ใหญ่ทางบ้านของท่านนะครับ รวมไปถึงบุคคลต่างๆ และบุคคลที่อยู่ทางไกลด้วย ไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามนะ ที่จะคอยมอบโอกาสดีๆ หรือทำการสนับสนุนตัวท่านณช่วงเวลานี้ได้อย่างดีเยี่ยมกันเลยทีเดียว หากชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำการค้าขายอยู่ณชั่วโมงนี้นะ กลุ่มนี้นี่แหละที่จะเป็นกลุ่มลูกค้าแบบจ่ายหนักซื้อหนักกับสินค้าและบริการของท่านเป็นอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ อีกมุมนึงครับที่มีความน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะ ก็คือการที่มีดาวพระเกตมาสถิตทับลัคนาของท่านนะครับ และดาวพระเกตในครึ่งเดือนหลังนี้ครับ ก็ทำหน้าที่ได้ตำแหน่งโยกกับดาวราหูและดาวอังคารไปในตัว จุดนี้จะออกฤทธิ์ส่งผลเสริมทำให้ตัวท่านมีความแข็งแกร่งในสภาวะอารมณ์ สภาวะร่างกายเป็นอย่างมากนะครับ งานใดๆที่พูดถึงเรื่องของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นงานกีฬานะ หรืองานประมูลนะ รวมไปถึงงานที่ต้องใช้เรี่ยวแรงงานกีฬาต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงงานช่างด้วย ช่างทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นช่างเสริมสวยยันช่างก่อสร้าง งานวิศวะงานสถาปัตย์งานผู้รับเหมาก่อสร้าง กลุ่มอาชีพเหล่านี้ครับจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก จากชื่อเสียงของตนเองนะครับทำให้ได้รับการสนใจจากลูกค้านะ มีผู้ที่ต้องการทำธุรกิจหรือผู้ที่ต้องการป้อนงานดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลนั่นเองนะครับ แต่ดาวพระเกตเองครับ มันก็มักจะมีเงื่อนไขอยู่เสมอล่ะ เนื่องจากชั่วโมงนี้เนี่ยตัวท่านต้องโหมงานหนัก ต้องคิดอะไรที่ค่อนข้างจะแรงๆนะ ดังนั้นมันอาจจะเกิดความเหนื่อยความล้าในร่างกายหรือความล้าในกระบวนการความคิดอยู่บ้างนะครับผมแต่ใจนึงมันก็สู้สุดตัวแหละนะ แต่ร่างกายมันก็เหนื่อยเหลือเกินนะ ในจุดนี้ต้องบอกว่าให้ท่านอดทนนิดนึงนะ ยอมโหมงานหนักสักหน่อยละนะ เสริมวิตามินเข้าไป เสริมพลังงาน เสริมบุญบารมีเข้าไปณช่วงเวลานี้ให้มากเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้มีเรี่ยวแรงนะครับ เอาไปกอบโกยโอกาสดีๆจากเรื่องหน้าที่การงานนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนะครับ งานด้านค้าขาย งานด้านการตลาด งานเซลล์ และผู้ที่ต้องทำการติดต่อกับลูกค้าและหุ้นส่วนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ ตัวท่านจะต้องเข้าสู่โคจรการแข่งขัน เพื่อแสวงหากลุ่มลูกค้าหน้าใหม่ๆนะครับ และจะต้องกระตือรือร้นเพื่อที่จะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะรักษาหรือมัดใจกลุ่มลูกค้าเดิมๆของท่านก็เป็นได้นะครับ แม้แต่ผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสินค้าหรือจะเป็นงานบริการก็ตามน่ะ ต่างก็จะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นการมองหาและการรักษาลูกค้าและหุ้นส่วนของท่านนั่นเองนะครับ หลังวันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งคำว่าปัตตนิในหัวข้อนี้นะครับ จะโฟกัสไปที่คู่ค้าคู่สัญญา ลูกค้าและหุ้นส่วนนะครับ หรือผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานทางด้านธุรกิจนะครับ ดาวอาทิตย์ครับได้โคจรไปอยู่ที่ภพเรือนอริ และก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรนะ คำว่ามหาจักรก็คือการต่อสู้ดิ้นรน การลุยแล้วรวยนั่นเองนะครับ และการที่ดาวอาทิตย์ครับไปอยู่ที่ภพเรือนอริก็คือเรื่องของอุปสรรค เรื่องของการแข่งขัน เรื่องของคู่แข่งคู่ต่อสู้ทางธุรกิจของท่านนั่นเองนะครับ เฉพาะแค่เรื่องของดาวอาทิตย์ดวงเดียวครับ ก็บ่งบอกได้เลยว่าตัวท่านจะต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนักนะ เพื่อทำให้ตัวเอง เพื่อทำให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีความโดดเด่น มีภาษีที่เหนือชั้นกว่าคู่แข่งคู่ต่อสู้ของท่านนะครับ เพื่อเป็นการดิ้นรนแสวงหากลุ่มลูกค้าหน้าใหม่ๆ ให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยบริการและสินค้าของท่านนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับ ดาวอาทิตย์ยังโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธนะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและปุตตะนะครับ มาทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึง คำว่ามรณะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะจ๊ะ แต่จะหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ รูปแบบการทำงาน รูปแบบระบบการค้าขายนะครับ ซึ่งแผนการเดิมการค้าขายแบบเดิมๆเนี่ย มันอาจจะล้าหลังนะ หรือมันไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในการหาระบบใหม่ๆ หรือจะเป็นลักษณะการหาสินค้าหรือบริการใหม่ๆ มาตอบสนองลูกค้าในยุคปัจจุบันให้มากขึ้นก็เป็นได้นะครับ และดาวพุธครับก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอีกด้วยนะ ซึ่งปุตตะในหัวข้อนี้ครับจะหมายถึงกลุ่มลูกค้าหน้าใหม่ๆที่กำลังจะโคจรวนเวียนเข้ามาทำการซื้อขายกับธุรกิจของท่านนั่นเองนะครับ เมื่อดาวอาทิตย์และดาวพุธมาโคจรอยู่ร่วมกันครับ คู่นี้จะเป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญา ก็จะส่งเสริมทำให้ตัวท่านครับ จะต้องคิดค้นวางแผนระบบการขายใหม่ๆ หรือหาสินค้าหรือบริการใหม่ๆนะครับ มาเพื่อมัดใจกลุ่มลูกค้าหน้าใหม่ๆของท่านนั่นเองนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักร หากตัวท่านยอมเหนื่อยลุยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะ อาจารย์คิเกรงว่าจะต้องพูดคำว่าท่านน่ะต้องเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้แล้วนะ แล้วก็ต้องหาเก็บที่เก็บเงินดีๆล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกองโตแล้วหล่นทับใส่ตัวก็ไม่รู้นะ จะบอกให้ แต่หากท่านยังทำอะไรแบบเดิมๆนะครับไม่มีการศึกษาเพิ่มเติมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นก็จะทำให้ตัวท่านติดกับดักยึดติดอยู่กับที่นะการค้าขายของท่านก็ไม่มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองนั่นเองอันนี้หมอคิถือว่าเตือนแล้วนะจ๊ะ อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงทำอะไรสักอย่างนะนั่นก็คือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะที่ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศและได้ทำมุมเล็งกับดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธไปพร้อมๆกันนะครับในจุดนี้เนี่ยแหละที่ดูจะแรงและอันตรายสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่ครับมักจะมีคนมาขัดขวางมีเสียงนกเสียงกามาคอยบูลลี่นะมาคอยพูดจาถักถางหักหานน้ำใจตัวท่านให้หมดกำลังใจก็เป็นได้นะครับหรือแม้กระทั่งคู่แข่งทางธุรกิจของท่านครับก็ปล่อยข่าวลือสร้างข่าวความเสียหายให้กับตัวท่านก็เป็นได้เช่นกันเอาสิจ๊ะงานนี้ตายเป็นตายชาวลัคนาราศีกุมครับไม่ยอมแพ้กับเสียงบูลลี่พวกนี้หรอกเพราะท่านจะเปลี่ยนแปลงเอาพลังงานด้านลบพวกนี้ครับมากลายเป็นแรงบันดาลใจในการแสวงหาลูกค้าหน้าใหม่ๆมัดใจลูกค้าเก่าๆนำข้อผิดพลาดในอดีตครับมาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กลายเป็นตัวตนนะสร้างพลังงานที่แท้จริงของท่านและจะทำให้ตัวท่านได้รับคะแนนนิยมมีความพร้อมที่จะทำการซื้อขายทำให้ธุรกิจของท่านเจริญเติบโตได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียวนะครับ โดยพื้นฐานแล้วนะครับดาวเสาร์เองเนี่ยก็เป็นดาวเคราะห์บาปดวงหนึ่งนะครับซึ่งในนาทีนี้ครับดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วยนั่นหมายความว่าก่อนที่ท่านจะประสบความสำเร็จใดๆในเรื่องของธุรกิจของท่านเนี่ยมันก็ต้องเจออุปสรรคเจอคนขัดขวางเข้ามาบ้างนะแต่หากท่านพร้อมที่จะลุยและแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็อาจารย์คิเกรงว่าจะต้องพูดว่าตัวท่านต้องเตรียมตัวเป็นเศรษฐีแล้วนะแล้วก็หาที่เก็บเงินดีๆเดี๋ยวมันจะหล่นทับตัวเอา <laughs> เป็นรอบที่2ละ <laughs> นะจ๊ะ โอเคครับสำหรับผู้ที่ว่างงานหรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่นะครับในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม 2565 ครับหากตัวท่านที่กำลังมองหางานที่พูดถึงเรื่องของการแข่งขันการเข้าประมูลงานประกวดนะไม่ว่าจะเป็นประกวดราคาหรือประกวดผลงานตามเวทีต่างๆหรือเป็นลักษณะการแข่งขันที่ต้องใช้พละกำลังนะงานกีฬาต่างๆหรืองานพละกำลังอย่างเช่นครูพละนักกีฬาเทรนเนอร์ฟิตเนสในกลุ่มอาชีพเหล่านี้ครับพวกท่านจะต้องวางแผนในการสมัครงานในรูปแบบใหม่ๆหรือหาแนวความคิดใหม่ๆในการทำงานกับกลุ่มอาชีพของท่านแบบนี้นะเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปครับสังคมการทำงานในจุดนี้จะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาเรื่องของค่าจ้างค่าแรงค่าตัวของท่านนะก็ต้องมีเหตุเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตัวท่านอาจจะต้องวางตัวไปทำอยู่2แผน <chuckles> 2ตำแหน่งในวาระเดียวกันในอาชีพเดียวกันก็เป็นได้นะขอยกตัวอย่างละกันเพื่อความเข้าใจง่ายๆ อย่างเช่นท่านไปสมัครเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสเนี่ยก็ถูกต่อรองเรื่องเงินเดือนนะถามว่าพอใช้ไหมไม่พอหรอกนะแต่ตัวท่านเนี่ยก็ต้องแบบต้องต่อรองเขากลับเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ OT หรือผันตัวไปเป็นเซลล์ค้าขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาไปพร้อมๆกันก็เป็นได้นะครับผม แต่หากเป็นลักษณะงานที่ต้องเข้าแข่งขันครับงานประมูลหรืองานประกวดใดๆในจุดนี้นะก็จะทำให้ตัวท่านได้เป็นตัวนักล่ารางวัลนะไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ตามย่อมจะมีผลดีๆติดไม้ติดมือเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างเสมอและสามารถดำรงเลี้ยงชีพได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะครับ นอกจากกลุ่มงานที่ผมพูดมาเหล่านี้ครับผู้ที่สมัครงานแนวอื่นๆนะในชั่วโมงนี้ถือว่าค่อนข้างยากและก็หนักอยู่พอสมควรนะครับเหมือนกับว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวท่านจะต้องออกไปศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะเพื่อเอาความรู้เหล่านั้นไปสมัครงานให้ตรงโจทย์กับงานในยุคปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นไปเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีการใช้เครื่องมือบนโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันนะครับผมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะรวมไปถึงการความสามารถทางด้านภาษานะครับเพื่อให้ตัวท่านได้รับงานที่คาดหวังไว้สมใจอยากในอนาคตอันใกล้นี้นะแต่ในเดือนนี้ครับเบรกตัวเองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อนนะจ๊ะไปสมัครงานแบบไม่มีความรู้อันทันสมัยเนี่ยตัวท่านจะตกอยู่เป็นผู้เสียเปรียบนะต่อให้ได้งานก็ไม่ได้รับผลตอบรับที่โดนใจสักเท่าไหร่นะจ๊ะ หรือหากจำเป็นจะต้องมีอาชีพเพื่อเลี้ยงดูประคองชีวิตครอบครัวณชั่วโมงนี้นะครับอย่างน้อยครับดาวเสาร์เองเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะลักษณะอาชีพอิสระงานฟรีแลนซ์นะธุรกิจที่พูดถึงเรื่องของการกำจัดและการทำลายนะอย่างเช่นรับทำความสะอาดกำจัดสิวกำจัดหนูอะไรแบบนี้เนาะก็ตัวท่านเนี่ยก็สามารถทำงานแนวนี้ไปก่อนก็ได้นะมันไม่ใช่แค่ว่าพอถูไถนะมันกลายเป็นกลุ่มอาชีพการที่จะแบบว่าได้รับโอกาสทางด้านการเงินที่ดีเสียด้วยซ้ำนะครับในภายภาคหน้านะหากตัวท่านยึดถืออาชีพตัวนี้เป็นงานประจำก็ยังได้นะเอาไปทำเป็นธุรกิจของตัวเองเอาไปทำในธุรกิจแบบงานอิสระนะก็ยังทำได้เลยเพราะกลุ่มอาชีพเหล่านี้ครับก็จะสามารถแสวงหาทรัพย์นะให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้ไปอีกยาวๆไกลๆเพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเอง มาดูเรื่องของการเงินนะครับผมหลังช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภความสำเร็จด้วยดาวพฤหัสก็ได้โคจรไปอยู่ที่ภพเรือนการเงินนะครับและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วยก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมครับมีทิศทางทางด้านการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆทยอยทยอยดีขึ้นเรื่อยๆและก็มีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม 2565 ครับด้านการเงินของท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะมันมีความทรงตัวครับแล้วก็มีการทยอยเติบโตขึ้นได้เป็นอย่างดีนะแต่มันอาจจะช้านิดนึงแหละแต่ก็อุ่นใจได้เลยว่ามีเงินที่ดีและได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับ หากผู้ใดที่มีปัญหาทางด้านการเงินจริงๆเนี่ยตัวท่านก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือการเงินจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะอาจจะเป็นลักษณะช่วยเหลือกับการแบ่งปันหรือจะเป็นลักษณะชี้ช่องทางแสวงหาทรัพย์ที่ดีให้กับตัวท่านก็เป็นได้นะครับ ส่วนผู้ใดที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะมักจะมีโอกาสได้รับการเงินจากการเดินทางได้เป็นอย่างมากเช่นกันนะครับไม่ว่าจะไปทำงานไม่ว่าจะไปค้าขายนะหรือยิ่งไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นนะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามก็จะเป็นช่วงเดือนที่ท่านสามารถโกยทรัพย์โกยกำไรได้อย่างมหาศาลนะครับผม มาดูเรื่องของโชคลาภนะครับเราก็ยังอยู่ที่ดาวพฤหัสบดีนะเพราะดาวพฤหัสครับนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จอีกด้วยนะครับนั่นหมายความว่าตั้งแต่หลังเดือนเมษายน 2565 เป็นต้นมาครับดวงชะตาโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีทิศทางมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะส่วนใหญ่จะเป็นโชคลาภแห่งความสำเร็จครับหยิบจับอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายเหมือนมีโชคบุญหนุนดวงคอยสนับสนุนอยู่นั่นเองนะครับ หากเป็นเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับก็จะมีเข้ามาบ้างนะโดยเฉพาะครึ่งหลังนี้นะครับดาวพระเกตได้ทับลัคนาตัวท่านนะจะส่งผลทำให้ท่านมีลางสังหรณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับอาจจะมาในรูปแบบความฝันนะหรือบังเอิญท่านไปสังเกตตัวเลขใดๆที่ไปสะกิดโดนใจก็นำมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ทำให้เกิดโชคลาภก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ในจุดนี้ครับอยากจะขอนำเสนอในเรื่องของการทำบุญเสริมกำลังดวงโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีกุมกันสักนิดนึงนะ เนื่องจากตัวท่านครับได้เกิดเหตุการณ์ดาวพระเกตทับลัคนานะและดาวพระเกตเองเนี่ยก็มีลักษณะนิสัยที่มีเงื่อนไขสูงอยู่เสมอ <laughs> อันนี้จริงก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะดาวพระเกตเองเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของศีลธรรมเรื่องของพุทธศาสนานะ เพียงแต่ตัวท่านไปปฏิบัติธรรมครับ เพียงแค่3อย่างนะก็คือการมีศีล5ประจำใจนะ การทำบุญกับพุทธศาสนานะครับ การทำทานกับพุทธศาสนา และอย่างที่3ก็คือหมั่นเจริญสติปัญญาสมาธิหรือนั่งสมาธินั่นเองนะครับ เพียง3องค์ประกอบนี้ครับ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยพบกับโชคลาภก้อนโตนะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่มาจากเรื่องการทำงานทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งโชคลาภที่เกิดจากการเสี่ยงดวง ก็จะมีการทวีตัวนะสูงขึ้นนะครับผม เมื่อการปฏิบัติทั้ง3องค์ประกอบเนี่ยเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ควรที่จะต้องหมั่นแผ่เมตตาและลึกถึงบุญทานที่ทำมานะครับ ส่งต่อให้กับเทวดาทั้งหลายที่คุ้มครองดูแลให้พวกท่านอยู่นะครับ ให้พวกท่านทั้งหลายครับมีฤทธิ์มีอำนาจในทางธรรมที่เจริญสูงขึ้นเรื่อยๆนะ และขอให้ฤทธิ์อำนาจในทางธรรมตัวนั้นครับ กลับมาสนับสนุนส่งเสริมตัวเรา ให้ตัวเรามองเห็นอริยทรัพย์ เพื่อทำให้เกิดโภคทรัพย์นะครับ ในการที่จะใช้จ่ายดูแลตัวเอง และก็สามารถนำโภคทรัพย์เหล่านั้นไปปฏิบัติธรรมแสวงบุญในครั้งต่อๆไปนะครับ รวมไปถึงการแผ่เมตตาให้กับเหล่าญาติสัพพเวสีทั้งหลาย โดยให้เรารำลึกถึงพรหมวิหารสี่ที่ติดตัวเรามานะครับ ส่งต่อให้กับเหล่าญาติเหล่าผู้ที่เป็นทุกข์นะ ขอให้พวกเขาได้พ้นทุกข์จากพรหมวิหารสี่ของเรา ขอให้พวกท่านอย่าได้ขัดขวางเรา แต่จงได้ส่งเสริมตัวเราให้มีโอกาสที่ดี หลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสแสวงหาสิ่งดีๆในการปฏิบัติธรรม และก็ส่งต่อให้พวกท่านทั้งหลายในครั้งต่อๆไปนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ ท่านทำได้แบบนี้อยู่เป็นประจำนะ ดวงเศรษฐีอยู่ในมือท่านอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ไปต่อกันที่เรื่องของความรักครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ในเดือนนี้จะต้องมีเรื่องหนักๆ เรื่องที่จะต้องคิดเรื่องทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันสักนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องบอกเลิกบอกลากันนะ เพียงแต่จะเป็นเรื่องที่ตัวท่านต้องหาวิธีหรือมาตรการบริหารใดๆนะ ทั้งเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจนะให้กับคู่รักคู่ครองของตัวท่านเองนะครับ รวมไปถึงคู่รักคู่ครองของตัวท่านเองครับ ณ ชั่วโมงนี้เนี่ยตัวเขาก็กำลังจะวางแผนในการพัฒนารูปแบบการใช้ชีวิตคู่ของท่านด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่มอบให้ซึ่งกันและกันนะครับ อีกมุมนึงก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีลักษณะมีมือที่3หรือผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยโคจรเข้ามาอยู่ในชีวิตรักชีวิตคู่ของท่านก็เป็นได้นะ ในกรณีที่มีผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยมันก็สามารถกำจัดออกไปได้โดยไม่ยากหรอก อาจจะต้องมีเรื่องของความรุนแรงมี action จากภาษาและวาจาที่สื่อสารออกไปบ้าง ก็คือโดนด่านั่นแหละนะ แต่หากเป็นกรณีเชิงชู้สาว อันนี้ก็หนักใจอยู่ประมาณนึง <laughs> เหมือนกันนะจ๊ะ ตัวท่านอาจจะต้องกระตือรือร้นครับ ทำให้ตัวเองนะมีจุดเด่น เพื่อที่ทำให้มัดใจคู่รักคู่ครองนะ หรืออาจจะต้องมีวาจาเคลียร์กันให้ชัดเจนนะ ในจุดนี้อาจจะต้องใช้ไม้แข็งกันบ้างล่ะนะ หากใช้ไม้อ่อนนะจุดนี้ครับ อาจจะเป็นแบบกลายเป็นคนยอมแพ้ แล้วก็ตัวท่านก็จะกลายเป็นคนเสียโอกาสกับคู่รักคู่ครองของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับ แต่เอาเถอะครับ ในเดือนนี้เนี่ยเรื่องราวส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากทัศนคติของท่านและคู่รักน่ะมันไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะ อาจจะต้องมีการพูดคุยในภาษาแรงๆกันสักนิดนึงน่ะ มีดราม่าปนแอคชั่นนะหนีออกจากบ้านบ้างล่ะ เถียงกันตายบ้างล่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวท่านกับคู่รักคู่ครองครับ ก็จะมีโอกาสกลับมาปรองดองคืนดีได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเยี่ยงนัก <laughs> นี่มันหนังของคุณพิสารอัครเสนีชัดๆ ทะเลาะกันปานไหนก็จะมาจบกันที่เรื่องของความรัก อุ๊ย อันนี้ขนลุกนะเนี่ย <laughs> สำหรับคนโสดครับ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะครับ การที่ตัวท่านจะคบหาใครๆณชั่วโมงนี้ครับ มันดูจะไม่ค่อยดีไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะ ไปจีบใครก็มีแต่คู่แข่งนะ ไปจีบใครไปชอบใครก็เจอคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคนที่เข้ามารับชอบ มาชื่นชอบในตัวท่านน่ะ ก็ไม่ได้รักจริงๆหรอก หวังเพียงผลประโยชน์ดีๆบางอย่างจากตัวท่านเท่านั้นเอง เอาเถอะช่างมันเถอะนะ เอาไปคุยแค่พอหายเหงาก็พอ แต่หลังวันที่ 28 กรกฎาคมนี้จ้า มันคือของจริงจ้า ดาวพุธครับ ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ได้โคจรไปสู่ภพเรือนปัตตานิ และได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชด้วยนะ เสน่ห์ของท่านหลังวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป จะทำให้ท่านเนี่ยได้พบเจอกับใครสักคนที่สามารถเรียกคำว่ารักได้เต็มปาก <laughs> ทำไมต้องทำเสียงขนาดนี้ด้วย โอเค จากนั้นก็มีโอกาสพัฒนาไปเป็นคู่รักคู่ครองกันในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้นะครับ อีกมุมนึงครับ หลังวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เนี่ย ดาวพระเกตที่ทับลัคนาท่านอยู่ก็ได้ตำแหน่งเล็งกับดาวพุธที่ภพเรือนปัตตนินะ มันเหมือนมีบุพเพสันนิวาสนะ ที่ตัวท่านจะได้พบเจอใครสักคนในจุดนี้ก็เป็นได้นะครับ เหมือนเป็นบุญเสริมกรรมแต่งที่ตัวท่านจะได้พบเจอกับบุคคลท่านนี้นะครับ แล้วก็จะมีการสื่อสารกันนะ มีการแบบ เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็จะ พากันไปเจริญรุ่งเรืองก็เป็นได้นะ อันนี้เรียกว่าคู่บุพเพสันนิวาสกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับผลทำนายของลัคนาราศีของท่านนะ และก่อนจากกันไปครับ ด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมเกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นั่นเองนะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้กับ ทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับให้พวกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะมีโชคลาภมีสุขภาพที่ดีนะครับขอให้ผลบุญกุศลที่ท่านผู้ชมได้ทำมานะครับจงแปรผลไปเป็นเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาแบบทวีคูณกันไปนะครับผมโอเคครับคลิปหน้ามีอะไรเด็ดก็รอติดตามรับชมกันด้วยวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ